ประมาณจักชั่วโมงก็สุกนี่ สามหาสี่บ่ นี่พี่น้อง นี่เพิ่นว่างัวปิ้นเนาะ เราปิ้นตลอดเลย
กินแห้งหลายมันสิรุดเลยกุลา
<laughs>
เปลี่ยนกันได้ ซอยขันยาฮะ เปลี่ยนกันได้
จะหน่อยเนาะ
นี่เพิ่นกำลังซอยจุเนาะพี่น้อง
จะแล้วหอดใช้หน่อยกี่นี่แล้วเจ้าพ่นเอาเนาะ
เอาเลยเด้อ
นี่นะ เงือกตัวนั้นตัวนี้นะ สาวหน่อยพ่อขอชีวิต
ซอยจุตับสดๆพี่น้องเอ้ย
กินแล้วกินหอดไปหนึ่งกี่นี่ ไปเนื้อได้เด้อ ไอ้สิบกี่ โลกยางมากแป๊บเดียว
ผมได้ปิ้นนี่เนาะ
ออกมาเบิ่งทะเลใหม่ ไอ้ที่ลง ยืดลงไป ใช่การถ้าจะเนื้อ
กุลามทรมาน
เขาบอกว่าชีวิตเป็นแบบนี้
แม่นอีหลีรุดแล้ว
พอแล้วพอแล้วสำหรับเราเป็นพิธี
เดียวตัวนี้ มาทีหลัง
เนาะ
ตอนนี้เรากำลังปิ้นเนาะพี่น้องเนาะ กำลังปิ้น งัวปิ้นอาศัยงานดอง เพิ่นว่าแต่ราคาถ้าว่าโตส่ำนี้ประมาณโตเจ็ดแปดพันเนาะ ถ้าว่าเรา นี่คือเพิ่นกำลังกินหำงูคุยงัวเนาะ
น่าเห็นบ่อยู่ไกลกัน
เพื่อสิได้กินพี่น้องประมาณสามหาสี่ชั่วโมงพุ่นเนาะเพื่อมันสิสุกเนาะ